สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นข่าว และเจาะข่าวเด็ดโดยผมบก.พรชัยเมืองสุราษฎร์นะครับ เมื่อคืนได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีฝนตกหนักนะครับ น้ำท่วมล้นถนน สาย ค่าย514ตรงนั้นเป็นเขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำกันนะครับ ทำให้ น้ำป่าไหลหลาก ทำให้ ถนนพัง นะครับ กันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยว เราไปดูคลิปกันนะครับเชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตั้งแต่เมื่อคืนฝนตกหนักทำให้ น้ำป่าไหลหลากนะครับทำให้ถนนเส้นนี้พังนะครับพี่น้องดู ตรงนี้เป็นเขื่อน หมู่บ้านหมู่ที่5ตำบลบ้านเสลียอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ น้ำก็ยังข้นๆกันอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะตอนนี้น้ำลดแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติกันนะครับเดี๋ยวพี่น้องดูรอบๆนะครับ นะฮะ นี่อันตรายมาก ซึ่งเป็นถนน เส้น ผ่าน ค่าย514กันนะครับ นะฮะถือว่าอันตรายมากกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ให้ดูตั้งแต่เมื่อคืน นะฮะ ก่อนที่จะดูคลิปเมื่อคืนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนของหมู่บ้านนะครับ นี่นะฮะ เมื่อคืนนี้รถผ่านไม่ได้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ ให้ดูกันสักนิดหนึ่ง นะฮะ นี่นะครับ อันตรายมากนะครับนี่นะฮะ ผมให้ดูครับผมให้ดู นะครับ ทางเส้นนี้ก็ถือว่าเป็น ชาวบ้านก็จะผ่านกันตลอดนะครับ ผ่านไปผ่านมา ทุกๆวันวันหลายๆรอบหลายๆเที่ยวด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ นี่พังมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตั้งแต่เมื่อคืนกันนะครับ นะมีชาวบ้านไลฟ์สดแล้ว นะครับเดี๋ยวผมให้เข้าไปดู
ตามเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราอยู่ทะเลในเขื่อนนะคะ
ปัญญาข้าไป แปม มันดูดปลุกเดียวไปไหนนู่นเลย
เราว่างกันมากเลย